สวัสดีกับอีกคลิปนะครับผมสำหรับคลิปของฮานอยเนาะเมื่อวานฮานอยวันที่ 7 นะครับใครตามฮานอยเมื่อวานนะครับ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ เมื่อวาน ก็ยังปังเหมือนเดิมนะครับพลาดแค่ 2 รอบก็คือรอบพิเศษกับปกติเนาะเมื่อวานเปิดหัวมาดีมากนะครับ 284 48 ตัวรองนะครับ เฉพาะกิจแล้วก็ล่าง 5775 โอ้ผมจับแต่ 58 นะไม่มานะ 58 59 นะครับ ไม่มี 57 เนาะเสียดาย เฉพาะกิจเมื่อวานเด่นมานะครับ เลข 4 นี่ไง แล้วก็ 5 มาคู่กันเลยนะครับ 4 5 นะ เปิดหัวมาดีไปถึงรอบอะไรกาชาดนะครับ <laughs> กาชาด 854 โอ้โห 854 นะครับ จะรอดไปได้ยังไงครับ นี่เห็นอะไรไหมในจุดเนี่ย 5445 ก็คือเมื่อวานนะครับ วิ่งรูด 45 มาคู่ 45 ก็ไม่รอดนะครับ จับไม่ให้เลย แต่8 3 ตัวไม่มี 854 นะครับ นี่เลยนะ แล้วก็ล่าง 27 ไม่มีไปพิเศษ 09002 โอ้โห ไม่ได้ตัด 90 ให้นะครับ นี่ที่จริงอะผมก็มองไว้อยู่นะ 9 กับ 0 เนี่ย แต่ไม่ได้ตัดให้เสียดายนะ ตรงนี้มันมี 90 ไม่เป็นไร ปล่อยไป 02 แล้วก็ไปรอบปกติ 317 นะครับ 17 ไม่มีเนาะไปล่าง 18 โอ้โห มาคู่เลย 17 18 <laughs> ทีนี้ก็ไปถึงที่รอบ V นะ V 76เห็นล่าง 76 มานี่ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ผมจะจบแค่ 2 รอบนั่นเหรอแต่ปิดท้ายไม่พลาดนะครับ 750 ตัวนี้ของผมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ 48 มานะครับตรงไหนมีจุดน้ำนี่เข้าหมดเลยนะครับ เมื่อวานดูซิหยดน้ำมานะ เหมือนปู่จะเสืออะไร <laughs> โดยเฉพาะ 50 เนี่ย 50 เห็นไหมแดงจึงคืงเลยนะครับ จึงคืงย้ำคำว่าจึงคืงนะ ไม่พลาดนะครับ ในกลุ่มไลน์ผมก็ให้เด่นไปนะครับ ผมถ่ายลงกลุ่มไลน์นี่ยังแปลกใจอยู่น้ำ <laughs> แล้วไปลงตรงที่ออกมาด้วยนะครับ 45 เนี่ยหยดน้ำ 48 ปู่ทำสัญลักษณ์ให้นะครับ แล้วก็ 50 นะเมื่อวานไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ 50 ตัวเมืองเกิ้งนี่ผมเน้นเลยยังไม่มายังไงก็ต้องมีมานะครับ ออก 750 เสียดายมากก็คือผมจับ 950 นะครับ ออก 750 3 ตัวอดแตกนะครับ คือถ้ามีหยดน้ำตรงนี้ยังไงก็ต้องมานะครับ 3 ตัวแต่ดันมีแค่ 2 ตัวฝั่ง 2 ตัวนะครับ อันนี้ไม่ถึงนะครับเนี่ยถ้าหยดมาถึงนี่นิดนึงเนี่ยแตกเลยเนี่ย950 เนี่ยเสียดายไม่ถึง เนี่ย48มาก่อนเพื่อนเลยนะครับเปิดนี่แดงเลยสีฟ้าเนี่ย มาตรงนี้นิดนึงก็ออก45แล้วก็มาแดงแดงแดงเนี่ยมาเลย50ตรงๆนะครับโชคดีกันไปนะครับ <laughs> ก็มี หลายท่านโชคดีไปแล้วก็ หลายท่านมีน้ำใจค่าน้ำค่ากาแฟโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับเนาะ ทั้ง FC เก่าทั้งในกลุ่มไลน์นะครับผมเนาะก็ ไลน์ผมก็ไม่ได้เก็บค่า สมาชิกนะครับนะอยู่กันแบบพี่น้องนะครับแล้วก็ FC ทาง YouTube นะครับพี่ ก็ หลายคนเลยนะ ยินดีกับคนโชคดีนะครับเรามาตามต่อวันนี้นะครับวันนี้ฮานอยผมวางตัวเด่นไปที่ตัวนี้ครับ ตัวเด่นวิ่งรูดนะผมวางไปที่ อะไรดี เด่น2กับ3ก็แล้วกัน ขอเลือก2กับ3นะครับ2กับ3เป็นตัวเด่นนะ มาดูชุดตัวเจาะนะตัวเจาะของเฉพาะกิจก่อนเด่นเฉพาะกิจคือ6 7แล้วก็2 3นะครับ เฉพาะกิจเด่นที่6 7 2 3ตัวเจาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับ62 63 72 73นะครับ82 83นะครับ92 93แล้วก็23นะครับ เฉพาะกิจเด่นอะไรดีเน้นตัวไหนดีเฉพาะกิจผมชอบออกบ่อยอะตรงเนี้ย ก็คือ72 62นะครับแล้วก็มี62 72 82นะครับ 83อ่ะ62 72 82 83นะครับเฉพาะกิจผมเน้น4ตัวนี้นะ มาดู นอยรวมนอยรวมตัวเด่นก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือเน้นไปที่2กับ3นะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มันมี2 3ตัวแรกเลยก็จะมี2 3 2 6 2 7นะครับ เฮ้ยปกติมันจะเขียน6 2นะกลับกันนิดนึงนะ2 6 2 3 6 2 2 6 2 7ไม่เป็นไร7 2 8 2 9 2นะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีก ครบทุก2อย่างเนี่ย ทีนี้มาถึงรอบ3นะครับก็จะมี6 3 7 3 8 3แล้วก็9 3อ่ะเอาไปแค่9ชุดพอ นะครับ9ชุดพอ ส่วน3ตัวแตกนะ3ตัวแตกผมมองไปที่ตัวนี้นะครับ3ตัวแตกมองไปที่582นะครับ582กับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งผมมองไปที่892นะครับอ่ะ582 892ขอให้แตกนะครับ มาดูชุด เน้นของนอยรวม นอยรวมผมเน้นอะไร นอยรวมที่ผมมองไว้ก็จะมี82 92นะครับ82 92ก็มี27 72นะครับ82 92 27มีอะไรอีก83นะครับที่ผมชอบนะอ่ะมองไว้ที่4ชุดนี้27 92 82 83แล้วก็23นะครับประมาณนี้นะครับตัวเน้นนะ ก็จะมี 83 92 82 27 แล้วก็ 23 นะครับ ส่วนเฉพาะกิจจะเน้น 62 72 82 83 นะครับ ชอบประมาณนี้นะครับโชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะ ขอให้ปังเหมือนเดิมนะครับฮานอยเนาะเมื่อวานก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะมา 48 50 45 นะใส่เสียดาย 3 ตัวแค่นั้นวันนี้ขอให้แตก 3 ตัวนะครับ ตัวที่เจาะตัวที่เน้น 582 892 นะครับ อาจจะแตกที่รอบไหนที กาชาดหรือไม่ก็ กาชาดหรือไม่ก็พิเศษหรือไม่ก็พิเศษนะอาจจะแตกรอบนั้นเดี๋ยวนะปกติมันอะไร3 4อาจจะแตกที่รอบพิเศษเลยก็ได้เนี่ยรอบนี้3ตัวเนี่ยพิเศษกับปกติแล้วก็ V อ่ะนะชุด3ตัวเนี่ยผมมองไว้ที่ปกติพิเศษ V เนาะแต่ชุดฝั่ง3ตัวเฉพาะกิจอาจจะเป็นมันจะออกประมาณไหนไม่แน่อาจจะมาเฉพาะกิจด้วยก็ได้เพราะว่ามันก็เด่นๆอยู่นะเพราะเนี่ยผมเน้นที่82 83ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้า62 72ไม่มาจะเป็น82ตรงนี้ก็ขอให้เป็นตรงนี้ก็ได้582ได้ลุ้นนะครับสัก3ตัวครอบคลุมหมดทุกรอบก็แล้วกันนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ